แน่นอนนี่คือบทบรรยายวิดีโอ YouTube ความยาว 850 คำสำหรับรีวิว Honda N-Box ปี 2025 พร้อมแนะนำช่อง Auto Gear และสรุปให้กดติดตามตอนท้ายตามคำขอของคุณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Gear พื้นที่สำหรับคนรักรถทุกสไตล์ทั้งรถยนต์ใหม่ล่าสุดรถคลาสสิกรถมอเตอร์ไซค์และยานยนต์ทุกประเภทเรานำเสนอเนื้อหาที่เข้มข้นและข้อมูลแน่นๆเกี่ยวกับรถยนต์ทั้งในไทยและต่างประเทศ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ วันนี้เราขอพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดเล็กสุดฮิตจากญี่ปุ่นกับ Honda N-Box ปี 2025 รถทรงกล่องที่เต็มไปด้วยความอัจฉริยะและเหมาะกับการใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง Honda N-Box 2025 ยังคงคอนเซปต์ขององค์การเป็น Kei Car ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่หลากหลายและประหยัดพื้นที่ในเมือง รูปลักษณ์ภายนอกยังคงเป็นทรงกล่องสูงเหมือนเดิม แต่ถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้มีความทันสมัยและเรียบหรูมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์เหลี่ยมคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความปลอดภัยกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูเรียบง่ายแต่น่ามอง กันชนหน้าและท้ายออกแบบให้กลมกลืนกับเส้นสายของตัวรถทำให้ภาพรวมดูน่ารักและลงตัวล้ออัลลอยขนาด 14-15 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเพิ่มความสปอร์ตในสไตล์เรียบๆภายในห้องโดยสารของ Honda N-Box ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญเพราะมีพื้นที่ภายในที่กว้างเกินคาดเมื่อเทียบกับขนาดตัวถัง ด้วยความสูงของหลังคาที่มากทำให้ผู้โดยสารนั่งได้สบายแม้จะเป็นรถขนาดเล็กเบาะนั่งคู่หน้าแยกจากกันอย่างชัดเจน พร้อมทางเดินตรงกลางที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้ดูทันสมัยพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะหลังสามารถเลื่อนและปรับเอนได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของหรือความสบายในการเดินทาง เครื่องยนต์ของ Honda N-Box ปี 2025 ยังคงมาในรูปแบบเครื่องยนต์ 660 cc 3 สูบ ซึ่งเป็นข้อกำหนดของรถ Kei Car ในญี่ปุ่น โดยมีให้เลือกทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่นเทอร์โบสำหรับรุ่นธรรมดาให้กำลังประมาณ 58 แรงม้า ส่วนรุ่นเทอร์โบจะได้กำลังเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 64 แรงม้า ระบบส่งกำลังใช้เกียร์ CVT ที่เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 23-27 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากในกลุ่มรถเมือง ระบบกันสะเทือนของ N-Box ได้รับการพัฒนาให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นในรุ่น 2025 โดยใช้ช่วงล่างหน้า MacPherson Strut และด้านหลังเป็น torsion beam พร้อมระบบช่วยทรงตัวและระบบเบรก ABS ที่ทำงานร่วมกับระบบกระจายแรงเบรก EBD ทำให้การขับขี่ในเมืองมีความมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้นแม้ในทางแคบหรือถนนที่คับแคบ ด้านความปลอดภัย Honda N-Box ปี 2025 มาพร้อมแพลตฟอร์ม Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้มาครบครันทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน รวมถึงกล้องมองรอบคัน และเซ็นเซอร์ช่วยจอดหน้าหลังที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถในเมืองเป็นเรื่องง่าย ในด้านเทคโนโลยี Honda N-Box ก็ไม่แพ้รถรุ่นใหญ่เพราะมีระบบเปิดประตูด้วย Smart Key ระบบ Push Start กล้องติดรถแบบ Built-in พร้อมบันทึกอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ และระบบกรองอากาศ PM 2.5 ที่เหมาะกับผู้ใช้งานในเมืองเป็นอย่างยิ่ง หน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิทัลถูกออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่มองเห็นชัดเจน พร้อมระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันของรถผ่านสมาร์ทโฟน ความอเนกประสงค์ของ Honda N-Box ยังอยู่ที่ความสามารถในการปรับเปลี่ยนรูปแบบเบาะเพื่อขนของ เบาะหลังสามารถพับได้ราบเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ หรือจะปรับเป็นโหมดนอนเพื่อการเดินทางไกลก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย พื้นที่เก็บของด้านหลังถือว่ากว้างมากเมื่อเทียบกับขนาดรถ พร้อมช่องเก็บของต่างๆทั่วห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วช่องเก็บของใต้เบาะและถาดอเนกประสงค์สำหรับของชิ้นเล็ก สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการแต่งรถ Honda ยังมีรุ่น Custom Style ที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคันโคมไฟรมดำกระจังหน้าแบบพิเศษและล้ออัลลอยดีไซน์เฉพาะพร้อมสีตัวถังแบบ two-tone ที่เพิ่มความโดดเด่นทำให้ N-Box ไม่เพียงแต่เป็นรถสำหรับคนเมือง แต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแตกต่างและโดดเด่น Honda N-Box 2025 จึงถือเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ใช้งานได้หลากหลาย ประหยัดน้ำมัน ขับขี่ง่ายมีเทคโนโลยีและความปลอดภัยครบครัน เหมาะสำหรับชีวิตในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว แต่ไม่ลดทอนความสะดวกสบายและความปลอดภัย ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องออโต้เกียร์เพื่ออัปเดตข่าวสารรีวิวและสเปครถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกก่อนใครขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ใน